ขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์ภาสกรชัยวานิชสิริเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาในวันนี้ การสัมมนาในครั้งนี้
ท่านผู้อำนวยการสถาบันธัญญารักษ์ ท่านสื่อมวลชน ท่านแขกผู้มีเกียรติ และก็ผู้จัดการสัมมนาทุกท่านครับ กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ความรู้วิชาการด้านยาเสพติด และสร้างเครือข่าย ความร่วมมือกับสื่อมวลชน นักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์รุ่นที่ 2 ในวันนี้ การที่กรมการแพทย์ และสถาบันธัญญารักษ์ ได้จัดการอบรมขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์และมีความ ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองได้รับมอบหมาย โดยรัฐบาลกำหนดนโยบายการเผยแพร่ผลงานวิจัยพิษภัยของยาเสพติด คิดค้นหารูปแบบใหม่ๆในการบำบัดรักษาฟื้นฟูภาครัฐสนับสนุนนโยบาย ให้คนไทยเป็นประเทศผู้นำทางวิชาลดระดับการขยายตัวของปัญหายาเสพติด นักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจและตระหนักถึงโทษพิษภัยของ
น้อง เรียบร้อย